จริงๆฮาน่าว่าหลาย ๆ คู่เขาก็มีคู่ที่ดี ๆ หลายคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบคู่เราคู่เดียวอะไรเงี้ยแต่บางทีพอมีข่าวหย่าร้างอะไรเงี้ยอาจจะแบบโอ๊ยคนนู้นคนนี้คนนั้น
ยกยกเรามีมกลับมา
เออใช่มีมกลับมาอะไรเงี้ยจริง ๆ ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อ่าอ่า
เวลาที่ใคร ๆ เลิกกันแล้วมามีมของคู่เรากลับมาเพราะมันเหมือนแบบทำเราเราเคยไม่ได้พูดไว้เพื่อสิ่งนี้อ่ะไม่ได้พูดไว้เพื่อคู่รักใคร
เออ อ่าอ่า เพื่อเหตุการณ์นี้
เพื่อเหตุการณ์ใดที่เขารักกันไม่รอดแล้วมันล่มแล้วต้องมามีมพวกเราขึ้นเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ควรใช้มีมพวกเราที่ยังมีความรักที่ยังราบรื่นกันอยู่มาเหมือนซ้ำเติมคู่ใดคู่หนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่จริงๆควรจะให้กำลังใจมากกว่าให้เขาแบบเออเดินหน้าสู้ต่อไปหรืออะไรเงี้ยไม่ชอบเลยอะมันเป็นการที่เอาคำพูดของเราไปซ้ำเติมคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ได้ไม่ได้ปลาบปลื้มหรือดีใจกับสิ่งที่มายกยอปอปั้นว่าคำพูดนั้นเราดีเราเป็นคนดีหรืออยู่กันครบราบรื่นเนี้ยเราไม่ได้แบบ
อ่าอ่า
happy เรารู้สึกว่าแบบไม่ควรเอาเราไปยุ่งกับใครเลย ไม่ว่าใครจะมีปัญหาหรืออะไรยังไงก็ตามแต่อะไรเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆสิ่งนั้นก็คือพูดไปเจ็ดแปดปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะนานมากแล้ว ยินดีค่ะ แต่ใครก็ได้ขอให้เป็นคนดีแต่ไม่ใช่สามีดิฉันแค่นั้นพอ
เออ
<laughs> ไอ้ค่ะมีคนเดียวใช่
เออ
ค่ะ จริงๆฮาน่าว่าหลาย ๆ คู่เขาก็มีคู่ที่ดีๆหลายคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบคู่เราคู่เดียวอะไรเงี้ยแต่บางทีพอมีข่าวหย่าร้างอะไรเงี้ยอาจจะแบบโอ๊ยคนนู้นคนนี้คนนั้น
ยกยกเรามีมกลับมา
เออใช่มีมกลับมาอะไรเงี้ยจริงๆก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อ่าอ่า
เวลาที่ใครๆเลิกกันแล้วมามีมของคู่เรากลับมาเพราะมันเหมือนแบบทำเราเราเคยไม่ได้พูดไว้เพื่อสิ่งนี้อ่ะไม่ได้พูดไว้เพื่อคู่รักใคร
เออ อ่าอ่า เพื่อเหตุการณ์นี้
เพื่อเหตุการณ์ใดที่เขารักกันไม่รอดแล้วมันล่มแล้วต้องมามีมพวกเราขึ้นเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาเขาไม่ได้มีความคิดเห็นอะไรเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันมันเป็นสิ่งที่เขาพูดไว้นานแล้วอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็รู้สึกว่ากับคู่คู่นั้นบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องมันมีอะไรแบบนี้ออกมาหรือเปล่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นคู่ที่ไปซ้ำเติมคู่ใครเพราะว่าไม่มีคู่ไหนหรอกที่เขารักกันแล้วเขาอยากเลิกกันเขาก็อยากอยู่กันให้รอดทุกคู่อะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัจจัยหรือสิ่งปัญหาต่างๆที่ทำให้ไปด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่ามันไม่ควรใช้มีมพวกเราที่ยังมีความรักที่ยังราบรื่นกันอยู่มาเหมือนซ้ำเติมคู่ใดคู่หนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่จริงๆควรจะให้กำลังใจมากกว่าให้เขาแบบเออเดินหน้าสู้ต่อไปหรืออะไรเงี้ยฮาน่าว่า
ก็คือเกรงใจเพื่อนร่วมวงการ
ใช่จริงๆทุกคนที่รักเลิกไปก็เป็นเพื่อนๆเราทั้งนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบปล่อยคู่เราไปเถอะให้เราอยู่ของเราไปเถอะอย่าไปเอาไปยุ่งกับคู่ใดเลยอะไรเงี้ยจะรักจะรอดจะไม่รอดอะไรเงี้ยมันก็จริงๆแล้วทุกคนไม่มีใครอยากเจ็บไม่มีใครอยากเลิกลาทุกคนอยากคบกันราบรื่นแบบตลอดไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะนั้นออกไปเจ็ดปีกว่าแล้วค่ะอย่างที่บอกเจ็ดปีกว่าแล้วพูดไปสิบปีก็ยังกลับมา
ก็ยังกลับมาวันนี้ยัง กลับและทันกระแส
ใช่ใช่กลับมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบเลยอะมันเป็นการที่เอาคำพูดของเราไปซ้ำเติมคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ได้ไม่ได้ปลาบปลื้มหรือดีใจกับสิ่งที่มายกยอปอปั้นว่าคำพูดนั้นเราดีเราเป็นคนดีหรืออยู่กันครบราบรื่นเนี้ยเราไม่ได้แบบ
อ่าอ่า
happy เรารู้สึกว่าแบบไม่ควรเอาเราไปยุ่งกับใครเลยไม่ว่าใครจะมีปัญหาหรืออะไรยังไงก็ตามแต่อะไรเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆสิ่งนั้นก็คือพูดไปเจ็ดแปดปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะนานมากแล้ว ไม่ได้มาเพิ่งพูดแต่พอออกไปเงี้ยคนคิดว่าเรามาพูดหลังจากที่มีเหตุการณ์มีข่าวแบบนี้ซึ่งแบบมันเอาเหมือนเราทำไมต้องเอาคู่เราโยงไปกับทุกประเด็นเลย
มีกระมีข่าว อ๋อแสดงว่ามันก็มีคนเข้าใจผิด
ใช่มีคนเข้าใจผิดเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะว่านั้นท่านถ่ายไปแบบเจ็ดแปดปีแล้วนะแต่ถ้าเห็นลูกฮาน่านั่งอยู่ตอนนั้นยังเล็กๆเลยอะตอนนี้สูงร้อยแปดสิบกว่าหมดแล้วอะเลยก็แบบทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยหรือไม่รู้จะเอาอะไรลงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นบุคลิกมากกว่าเพราะว่าแต่ละคนน่ะฮาน่าเชื่อว่านิสัยบุคลิกแล้วก็สถานการณ์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาเรามาเทียบกับใครอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เพราะต่างคนต่างวาระต่างเหตุการณ์แล้วก็สถานภาพสังคมอะไรก็ต่างกันเพราะฉะนั้นอย่ามันเทียบกันไม่ได้จ้ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมนะคะแล้วก็ จริงๆแล้วฮาน่า ว่าจริงๆแล้วทุกคนอยากให้มันอยู่ด้วยกันได้แหละ
ไม่มีใครอยาก
ไม่มีใครอยากเลิกลาไม่มีอยากใครให้แบบครอบครัวมีปัญหาหรือว่าชีวิตการงานมีปัญหาหรอกทุกคนก็ทำแบบบางทีก็รู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็ตามแต่เนาะฮาน่าก็รู้สึกว่า อยากอยู่ห่างๆอยากห่วงๆทุกคนทุกเคสดีกว่า <laughs> ไม่ได้
ว่าว่าลูกก็ดีสามีก็ดีสิ่งแวดล้อมเพื่อนก็ดี
อันนี้รับคำชมมากกว่าว่าแบบเออถ้าสมมติใครที่อวยพรเราถือว่าเป็นคำอวยพรเนอะให้เราได้อยู่กับคู่ที่ดีลูกที่ดีต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่า หลายๆคนก็มีอะไรให้น่าอิจฉาเยอะแยะจริงๆคู่พี่หน่อยก็น่าอิจฉาเหมือนกันพี่เคนก็รักลูกเลี้ยงลูกแทนภรรยาไปเที่ยวไหนก็ได้อะไรเงี้ยก็แอบแบบมีหลายๆคนแบบว่าเออแล้วก็ดูดูไปแบบมีหลายคนนะในในวงการหรือว่านอกวงการที่มีความรักที่ราบรื่นแล้วก็จริงๆอยู่กับการทำตัวแหละเราเราทำตัวด้วยกันและกันเป็นยังไงสามีเราเป็นอย่างนี้เราเป็นแบบนี้เข้ากันได้ไหมแต่หลายอย่างที่มีไม่น่าอิจฉาก็มีเราก็ต้องดีลกับสามีเราให้ได้นะสามีเราก็ไม่ได้ดีลง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
แล้วสามีเราอย่างที่ทุกคนเห็น
ใช่ ใช่ก็ยอดมนุษย์เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรง่ายที่ได้มานะเราก็ต้องแบบเอ่อเราก็ดีลกับชีวิตกับอารมณ์ของสามีเราเหมือนกันอะไรเงี้ยลูกเราด้วยอะไรเงี้ยพอมีลูกลูกก็ยอดมนุษย์เหมือนพ่ออีกอะไรเงี้ย
เออ เออ แล้วแล้วลูกเราไม่ใช่คนเดียว
ใช่สามคนอะไรเงี้ยก็ยังดูที่บอกว่าที่เห็นทุกอย่างมันสุขสบายจริงๆมันไม่ได้สุขสบายขนาดนั้นทุกวันนี้งานบ้านก็ต้องทำเพราะสามีไม่ชอบให้เห็นมีแม่บ้านอยู่ที่บ้านมาแค่จันทร์พุธศุกร์นอกนั้นอีนี่ค่ะอีแจ๋วค่ะฉันกระไดชัยรูท่อมันได้ชีวิตสุขสบายมากหรอกแต่เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่านอกจาก
เราเป็นมนุษย์เมียมนุษย์แม่ด้วยแล้วก็ต้องทำงานด้วยอะไรเงี้ยโหมันยากอะมันอยู่ที่การประพฤติของแต่ละคนถ้าอีกฝั่งหนึ่งเจ้าชู้ต่อให้เราปฏิบัติตนยังไงมันก็ยากอะไรเงี้ยมันโชคดีที่เราได้คนดีคนไม่เจ้าชู้ด้วยแล้วเขาก็มาได้เราที่ดีลกับเขาได้เข้าใจเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เรามีความเป็นผู้ชายสูงอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่กันได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ